ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกแหกหมานของฮ้อยดิวงัวงามนะครับเนาะหลังปีใหม่นะครับพี่น้องครับ ก็เอางัวมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวอนาคตพ่อพันธุ์งามๆเด้อครับเด้อมีให้อยู่2โตวนะครับพี่น้องแล้วก็งัวสาวอีกตัวหนึ่งมื้อนี้มี3โตวแข็งๆครับถ่ายคลิปอยู่มื้อนี้ก็เป็นวันที่4เด้อครับพี่น้องเด้อ4 มกรานะครับเนาะ พิกัดอยู่ที่บ้านสงเปลือย ตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอ่ะมีแต่ตัวงามด้วยครับพ่อพันธุ์ก็ได้พี่น้องอยากได้ตัวใดเดี๋ยว Boonchoo สิพาไปเบิ่งกัน สายเมาก็อยากได้ก็ยังโทรมาถามอีกทีหนึ่ง อ่ะไปทักทายกับฮ้อยดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็ ผู้ติดตามใหม่ประกาศสวัสดีปีใหม่ทุกคนพร้อมนะครับผม ปีนี้ก็ขอให้ร่ำรวยๆทุกคน มื้อนี้ก็มีงัวพ่อพันธุ์มาฝากคือเก่าครับผมกับเบอร์โทร 0616679720 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน Facebook เสนีปัสสาคำประกันตำหนิ 1 เดือน ขนส่งฟรี ภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยครับ
ครับผมอ่ะนี่นะครับพี่น้องอ่ะตัวแรกเอาตัวนี้เลยบ่ฮ้อยดิว
ตัวนี้เลยครับ
เอาตัวนี้งามๆนี่เลยพี่น้องหนังหนาๆแล้วก็เป็นงัวที่ค่อนข้างจะตัวบักยาวเลยเด้อครับเด้อพี่น้อง
ผมไปได้มาผมก็
ไข่สอง
อดบ่ได้
นะครับนอกตั้งๆนี่น้องเขาจักเดือนแล้วตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ 10 เดือนครับ
10 เดือนลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก VL Rojo
VL Rojo นะครับพี่น้องตัวยาวๆนะครับเนาะนี่นอกตั้งๆนี่แหละ10 เดือน VL Rojo ผู้ใดมักหนังย่นๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้งเงาหางนะครับเงาหางเบิ้งไข่เนาะสอง
ไข่ดำสองใบ
นะครับ นี่นะครับ ก็สิถามราคาให้นะครับพี่น้องเออนี่อ่ะ จอดวะนี่ นี่ อ่ะ ตัวนี้ฮ้อยดิวว่าไปเท่าไหร่
เปิดไว้27,000 บาทครับ
นี่27,000พี่น้องเอาต่อรองได้ส่งฟรีทั่วอีสาน เอาผู้ใดมักงามๆนะครับเนาะตัวนี้เลยนะครับ นี่
ผมว่าผมเปิดหัวได้ดีครับปีนี้ เปิดหัวงัวงามได้ดีครับ
เอาของงามมาให้เลยพี่น้อง
แม่นครับ
ไปเที่ยวให้เบิ้ง เบิ้งเล็บเบิ้งขานะครับนี่เล็บสวยๆสัก
เล็บสักจึกครับขาหน้าขาหลังบ่มีแอนครับ
เบิ้ง หนังคอด้วยครับพี่น้อง เบิ้งหน้าตาหูสั่นนะครับเนาะ
มา
เออ
นอกตรงบ่มีลมครับผม
เดี๋ยวนะครับเด้อ อ่ะเบิ้งหน้าตา
ปกติตัวนี้มันต้องค่าสามพุ่นละแต่ผมเอาให้ราคาพิเศษไปเลย
นี่นะครับพี่น้องด้านขวากับบ่มีปานบ่มีดังนะครับเนาะ
บ่มีด่านดังครับบ่มีด่าง
อ่ะปล่อยเลยครับเดี๋ยวให้มันยางเออนี่ นี่นะครับ เดินไปลูกเดินไป อ่ะ นี่นะครับเบิ้ง ชัดๆไปเอา27,000ได้ตัวงามนะครับตัวใหญ่เอ้ยส้นสูงลืมถามมาได้
135ครับ
135 ได้
เอาตีง่าย130บวกแล้วกันครับ
ตี130บวกให้ตีนตั้มให้เด้อครับพี่น้อง อ่ะ
ขวัญดีนะครับขวัญอยู่หลังหนอก
นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ้งเบิ้งขวัญนะครับเนาะ
ขวัญดี
ขวัญอยู่หลังตะหนองเอาเบิ้งชัดๆไปทุกจุดได้อพี่น้องเด้อ นี่ไข่สองนะครับ เอา ตัวใหญ่ๆงามๆนี่แหละครับเอา ตัวแรกนะครับตัวสองห้อยเดียวเอาตัวไหนครับ
ตัวผู้ต่อไปกันคู่กัน
ต่อไปก็เป็นตัวผู้ตัวนี้ก็ผู้ใดมักสีเข้มๆขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้
ตัวนี้โคตรย่นเลยครับ
หนังย่นแล้วก็ลึกพร้อมนะครับเนาะนี่
หนาลึก
หนาลึก
สีเข้ม
นี่สีเข้ม
แต่ว่าอยากตีกระทบนิดนึงนะครับเด้อ
อ่ะตัวนี้น้องเขาจักเดือนแล้วห้อยเดียว
ตัวนี้ซ้ำกันครับ10 เดือน
10 เดือนซ้ำกันตัวนี้สูง
ครับ สูง135 เอาตีไป130
ร้อย อ่ะสูง
ตี 130พอ
ตี130พอเด้อครับพี่น้องเกินไปหลายแล้วล่ะ
แต่ว่าเกินแน่นอนครับประกัน
ลูกพ่อใด
ลูกช็อกโกแลต UN417
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับพี่น้องตัวนี้ลึก ตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิด 29,000 ครับ
29,000เด้อพี่น้องครับหนาๆลึกๆแดงๆเข้มๆนี่แหละโบดเข้มนะครับแข้งขาบักใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้
ไข่ดำเข้มสี ผิวดีย่นฮอดดากครับผม
นี่เงาหางใหญ่ๆเอาไข่กับสองครับพี่น้องครับหนังหนาๆย่นๆก็จะได้ความลึกขึ้นมาอีกหลายเติบเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เบิ้งขวนเบิ้งเอานะครับเนาะ
ขวัญหลังหนอกขวัญดีครับ
นี่ให้เบิ้ง
ขวัญหลังหนอกขวัญดี
หายางจักหน่อย นะครับ
มาหลามา
เบิ้งมุมไกลๆพร้อม
โอ้โหเชียงละ
นี่ นี่เบิ้งเอา นะครับแข้งขาแย่ๆขอขาดำๆนี่แหละครับ
ครับ เบื้องตั้งครับเกินแล้วครับหนอกงาม
นี่
หูเชื่องดีครับ
นอก ตั้งๆเบิ้งไกลๆเบิ้งหน้าตา นะครับ
หน้ารอครับหน้ารอบักคักเด้
เบิ้งมุมนี่พี่น้อง29,000ตัวนั้นตัวนี้เนาะ
แมนครับ
นี่ สูง130กว่าคือตีต่ำๆให้นะครับพี่น้องครับ นี่ อยากเบิ้งมองไหนพี่น้อง ขอขาแข้งขาดำๆนะครับ
เบื้องหน้าเพิ่นครับรอครับ
นี่หน้ากระโหลกใหญ่ๆครับพี่น้อง เบิ้งเอาไกลๆอันนี้ถ้าไกลๆนี่คือจะเห็นรายละเอียดชัดๆเด้อครับเด้อ
ครับเดี๋ยวครับข
เบิ้งชัดๆไปเลยขวนอยู่มองนี่เนาะ
วัญหลังนอก ครับ
เบิ้งมุมไกลไปน้ำครับอันนี้ ตำนี้บ่มีหยัง
ลูกอัณฑะดำปากทรงกระบอก
นะครับ เบิ้งเอา ค่อยเดินไปเลยเดินไปเลย ให้เห็นมุมกว้างๆน้ำพี่น้อง ไป นี่อยากจะยกคู่ได้เด้อพี่น้องครับมีพิเศษบ่ให้เดี๋ยวยกคู่ผูคู่นี่
มีครับ
มีพิเศษอยู่เด้อ
มีพิเศษ
มีพิเศษให้นะครับเนาะ
ปกติมันสิเป็น
27,000กับ29,000เป็นเท่าไหร่50 56ป่ะ
50,000 กว่า 49,000 พอครับ
คู่นี่ถ้าผู้ใดยกคู่นี่เอา49,000เด้อครับเด้อ
พร้อมส่งฟรี
พร้อมส่งฟรีทั่วอีสานพร้อม
ครับไอ้คุ้มนี่เปลี่ยนใส่คุ้มหนังให้
คุ้มหนังให้
ครับ เปลี่ยนใส่คุ้มหนังให้
นี่นะครับ อ่ะ จะมีงัวสาวอีกตัวหนึ่ง
งัวสาวตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นปีใหม่
โปรโมชั่นปีใหม่ โล้นธรรมชาติพร้อมเด้อครับ
โล้นธรรมชาติครับ ตัวนี้อายุ 7 เดือนครับผม
7 เดือน สูงก็ 130 กว่าแล้วมั้งเนาะ
แม่นครับ ลูก K68
ลูก K68 โล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องตัวนี้ ลูก K68 ฮ้อยดิวเปิดเท่าไหร่
14,900
14,900 เด้อพี่น้องครับ ตัวนี้เอา เป็นงัวสาวโล้นธรรมชาติ โบดเด้อครับพี่น้อง อ่ะ นี่หน้าตา
ประกันตำหนิได้ครับเด้อ บ่แม่นราคา ราคานี่บ่แม่นว่างัวมีเปรี้ยวมีด่าง แม่นครับ อันนี้บ่มีครับ 100% ครับ
นี่ 14,900 พี่น้องครับ ได้ตัวใหญ่เลยล่ะครับผม งัวสาว อ่ะ นี่ เอาเบิ่งขวัญเอา ด้านซ้ายก็บ่มีปานบ่มีด่างนะครับเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ ให้เบิ่งท้ายย่างนะครับเนาะ เออ นี่ โอ้ย ตัวผู้สิย่างนำก้นเขาแล้ว เออ นี่นะครับ เอา
ถ้าอยากยก
ยกชุดสามตัวนี่
60,000 พอ
ชุดนี้สามตัวนี่ 60,000 นะครับพี่น้องครับ ถ้ายกคอกนี่พี่น้องครับ ยกคอกนี่ 60,000 อ่ะ เบิ่งด้านซ้าย เออ นี่ นี่ ด้านซ้ายนะครับเนาะ อ่ะ มาเลือกเอานะครับ เออ เอา 60,000 ถ้วนๆ นะครับ สามตัวนี้ ก็มีสามตัวแข็งๆ นะครับ ฮ้อยดิว แม่นครับ มื้อนี้เนาะ อ่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวผมพยายามเนี่ยเบิ่งตอนมันยืนยงๆ ดีๆ อ่ะ
หล่อโพดครับ
หล่อโพดเลยแหละตัวนี้
ปานณเดชน์จังวะ
ก็ยังว่าหล่อปานณเดชน์พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดอยากได้ก็มาเอา ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ